ใครที่มีปัญหากับการหายใจไม่ออกเพราะว่าฝุ่นเยอะในช่วงนี้เนี่ยมาจัดการกับธาตุน้ำด้วยการกดจุดจะช่วยได้นะครับนี่เราอยู่กับหมอต้นสัปปายะนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะจัดการกับเรื่องเสมหะที่จุกแน่นที่บริเวณโพรงไซนัสจนหายใจไม่ออกยังไงดีครับหมอต้น
การจัดการก็จะมีพวกระบายธาตุน้ำนะครับ มี 4 จุดหลักใหญ่ๆนะครับผม
ครับผม เริ่มเลยครับจุดแรก
เริ่ม ตั้งแต่เปิดธาตุนะครับผม ธาตุดิน
โอเค
ครับผม
เปิดธาตุดินโอ้นี่คือจุดเปิดธาตุดินใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ทำไมเราต้องเปิดธาตุดินด้วยเนาะ
เพื่อให้ดินมันร่วนซุยครับร่างกายจะได้ไม่แข็งเกินไปนะครับ
ครับ อ๋อ โอเค ได้
ถ้าน้ำเยอะก็จะถูก ระบายน้ำออกได้ด้วยจากดินนะครับ
ครับก็คือ กลางตัวใช่ไหมอยู่ใต้คางใช่ไหม
ใต้คางครับ
โอเค นะครับประมาณกี่วินาทีครับหมอต้น
ประมาณ 15 วินาทีครับผม
15 วินาที
ทำสัก 3 ครั้งนะครับ
อ๋อ3 ครั้งนะ15 วินาทีเสร็จแล้วก็กดอีกสัก2 รอบ
ครับผม
นะครับ ทำอย่างนี้นะ3 รอบนี่คือการเปิดธาตุดินให้ดินร่วนซุยจะช่วยให้น้ำขับออกมาได้เสมหะลดลงจุดที่1ผ่านไป
จุดที่2นี่ครับ หลังใบหูด้านซ้ายนะครับ ถึงกลางใบหูนะครับ
โอเคเฉพาะด้านซ้ายนะ
ใช่ครับ
โอเค
ตัวนี้นะครับ เรากดไปเบาๆแล้วเหยียดออกนิดนึงนะครับแล้วกด
ครับ คือบริเวณนี้มันคืออะไรนะหมอต้นเป็นกระดูกเหรอใช่ไหม
เป็นร่องกระดูกครับผม
เป็นร่องกระดูกนะ
ใช่ครับเป็นจุด
บริเวณนี้
ระบายของธาตุน้ำครับ
มันก็เหมือนเสมหะไม่ออกเงี้ยนะหมอต้นเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพอกดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการระบายออกมาจากนั้นก็จะ มีเสมหะออกมาได้นะครับมีอาการหายใจไม่ออกก็หายใจดีขึ้นนะอีก15 วินาทีใช่ไหมหมอต้น
ใช่ครับ
โอเค
คลาย
ทำอย่างเงี้ย3 รอบเหมือนกัน
3 รอบเหมือนกันครับ
โอเคจุดที่3แล้วหมอต้นครับ
ครับ
คืออะไรอ่ะ
จุดนี้เป็นจุดนวดตามจักรราศีนะครับ จะลดอาโปกำเริบได้นะครับ
โอเค
ก็จะอยู่
อาโปกำเริบก็คืออะไรอ่ะหมอต้น
อาโปคือธาตุน้ำที่มันเยอะเกินไปนะครับมัน
โอเค
ถูกตีเฟื้องเข้ามาทำให้เรามีเสมหะเยอะนะครับ
โอเค
ตัวนี้จะถูกกดจุดเปิดด้านหน้าได้นะครับ
ครับ
ด้านหน้านี่กลางสะดือนะครับ อยู่ฝั่งขวาห่างมา2 นิ้วมือใช่ครับ
ขวาของสะดือนะ โอเค
2 นิ้วมือค่อยๆกดลงไปนะครับ
ครับนี่คือเราออกแรงแต่บริเวณนิ้วโป้งนะ นิ้วชี้ไม่เกี่ยวถูกไหมนิ้วชี้แค่ประคองไว้
ไม่เกี่ยวครับ ใช่ครับ
กดบริเวณนี้อีก15 วินาที3 รอบ จุดนี้จะช่วยลดเสมหะที่มากเกินไปได้หรือที่หมอต้นบอกว่าเสมหะมันเฟื้องใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เฟื้องก็คือมากเกินไปนะครับ ทำอย่างนี้3 รอบรอบละ15 วินาทีอันนี้เป็นจุด จักราศีใช่ไหมตามจักราศีที่ทำให้ธาตุน้ำกำเริบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตามแผนนวดวัดโพครับ
โอเค
ภาพที่ 10
ครับผมหมายความว่าทุกราศีก็กดจุดนี้เหมือนกันถูกไหมหมอต้น
ถูกครับถ้าอาโปกำเริบนะครับ
โอเคก็คือธาตุน้ำกำเริบ
ธาตุน้ำกำเริบ ครับผม
หายใจไม่ออกจมูกตันนะครับนี่คือจุดที่3ผ่านไป
ครับจุดที่4เนี่ยครับหาง่ายมากเลยนะครับแนวนี้ ก็จะแนวกึ่งกลางกำด้นนะครับกำด้นเนี่ยจะมีซ้ายมีขวานะครับตรงร่องบุ๋มตรงกระดูกเนี่ยนะครับแล้วเราตรงกลางนะครับ
โอเค ครับ ตรงกลางเนาะ
ใช่แล้วก็
ก็คือใต้ฐานกะโหลกถูกไหม
ใต้ฐานกะโหลกเลยครับ
โอเค ใต้ฐานกะโหลกนะเวลากดให้รู้สึกว่ากดให้ส่งกำลังมาที่หน้าผากประมาณนั้นเนาะ
ถูกครับ
นะครับ15 วินาที3รอบเหมือนกัน ใช่ไหมโอเคผม
ใช่ครับ
ขอโทษนะเปิดหน่อยได้ไหม เปิดปุ๊บขึ้นมา ขออภัยนะครับ กดตรงนี้เนาะบริเวณนี้เนี่ยเป็นจุด ค่อนข้างซีเรียสเนาะกดแรงไม่ได้ใช่ไหมหมอต้น
ห้ามกดแรงครับผมกดเบาๆให้ตึงมือก็พอครับ
ครับ คือกดลงไปแล้วก็กดแล้วก็เหยียดนิดนึงถูกไหม
นิดนึงครับใช่ครับนิดเดียวครับผมใช่ครับ
นิดเดียว ทำงี้3รอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
4 จุดหมอต้นสรุปนิดนึงนะครับ
และ ครับผม
ก็คือมีจุดอะไรบ้างจุดที่1
จุดที่1มีจุดเปิดธาตุดินนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ
ธาตุดินนะ อยู่ด้านหน้า
ครับ
จุดที่2คือ
จุดปิดของธาตุน้ำนะครับอยู่ด้านหลังใบหูนะครับ
ไม้หู
ด้านซ้ายนะครับ
ด้านซ้ายเฉพาะด้านซ้ายนะ
ครับผม จุดที่ 4ตรงอยู่ข้างสะดือด้านขวานะครับ 2 นิ้วมือครับผม
จุดที่4ก็คือสะดือ ด้านขวาตรงนี้ นะครับวัด 2นิ้วมือไปแล้วก็ด้านขวา
จุด ใช่เป็นจุดแก้
จุดที่3สิ
จุดที่3ครับแก้อาโปธาตุกำเริบ
โอเค โอเค
และจุดสุดท้ายจุดที่4อยู่แนวกับด้นนะครับอยู่กลางเลยนะครับ
โอเค ทำแบบนี้จุดละ3รอบรอบละ15วินาทีช่วยได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแล้วคลายคอบ่าไหล่นะครับอย่าลืม
โอเค ถ้าคอบ่าไหล่คลายก็ช่วยให้หายใจโล่งขึ้น
จะ ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณหมอต้นสัปปายะมากเลยนะครับ
ครับ